สวัสดีครับพบกับช่องพากินพาเที่ยวใน Finland นะครับ วันนี้จะพามาชมที่ร้าน ไทยวิลล่า ออคิดไทยวิลล่านะครับที่ Helsinki Finland นี่ครับจะพาชมบรรยากาศ นี่ครับจะเป็น บรรยากาศด้านนอกนะครับ terrace ด้านนอก นี่ครับบรรยากาศด้านนอกหน้าร้อนเหมาะกับนั่ง หน้าร้อนนะครับมีโต๊ะเก้าอี้ นี่ครับ Thai Orchid villa บรรยากาศด้านในครับ มาชมบรรยากาศด้านในก็จะเป็น นี่ครับบรรยากาศน่านั่ง Thai Orchid villa นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับที่นั่งวันนี้จองแล้วครับที่นั่งนี้ ประมาณ10ที่นั่งได้นะครับ นี่ครับโซนนี้ครับ ร้านอาหารไทยฟิวชั่นครับ Thai Orchid villa อยู่ที่ศูนย์การค้ากัมปิครับ Helsinki Finland นะครับ นี่ครับอาคาเครื่องดื่มอาหาร เป็นบรรยากาศด้านในครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆ จะมีด้านนอกนะครับนี่ครับยาวถึงนู่นนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ Finland นะครับ Thai Orchid Villa ร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่น นี่ครับ ตอนนี้หน้าร้อนก็นั่งบรรยากาศด้านนอกนั่งได้ นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ แดด นี่ครับบรรยากาศบริเวณโดยรอบ นี่ครับ Thai Orchid Villa ดูชัดๆครับ นี่ครับ เมนูนำเสนอวันนี้ เมนูอะไรครับวันนี้
น้ำตกเนื้อกวางครับ
น้ำตกเนื้อกวาง นี่ครับเนื้อกวางย่าง แบบมีเดียมแรครับ นุ่มๆ กรอบนอกนุ่มในครับ นี่ครับ น้ำตกเนื้อกวางครับ มีเดียมแร แล้วก็จะชิมครับ นี่ครับเน้นๆ น้ำตกเนื้อกวางครับที่ Thai Orchid Villa ครับ เนื้อกวางนุ่มๆ ย่างแล้วก็จะชิมกวางครับ Thai Orchid Villa นะครับ ที่ Helsinki ศูนย์การค้ากัมปิครับ นี่ครับพนักงานบริการหนุ่มหล่อของเราครับ มาเจอกันได้ครับ Thai Orchid Villa สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ในเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ